สวัสดีครับ ผมกฤษดาโรจนะโสพลดิตเป็น LINE Certified Coach ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ วันนี้ผมมีทิปสำหรับคนที่อยากโฆษณาผ่าน LINE ด้วยตัวเองมาฝาก ใครอยากลงโฆษณา ก่อนที่เริ่มลงโฆษณาคุณต้องเข้าใจโครงสร้างของ LINE Ad Platform กันก่อน เมื่อคุณมี หนึ่ง LINE Official Account เนี่ย คุณจะมีได้เพียงแค่ หนึ่ง บัญชีโฆษณาเท่านั้น หนึ่ง บัญชีโฆษณาสามารถมีได้หลายแคมเปญ หนึ่ง แคมเปญสามารถมีได้หลายกลุ่มโฆษณา เช่น คุณสามารถสร้างกลุ่มโฆษณาตามประเภทสินค้า หรือกลุ่มเป้าหมาย หรือตามโปรโมชั่นในแต่ละแคมเปญเดียวกัน และสุดท้ายครับ โฆษณามีด้วยกันหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพ วิดีโอ ภาพสไลด์ ภาพขนาดเล็ก โดยในหนึ่งกลุ่มโฆษณาเนี่ยสามารถมีได้หลายโฆษณา หรือหลายชิ้นงานโฆษณานั่นเอง สร้างโฆษณาได้ด้วยตัวเองที่ admanager dot line dot biz สำหรับใครที่อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมสามารถดูได้ที่ tv dot line dot me slash line for business หรือต้องการคำปรึกษาเพิ่มเติมและเทคนิคเคล็ดลับอื่นๆอีกมากมาย สามารถติดตามได้ที่ LINE Official Account at MewSocial ครับ